สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็พบกับช่างคมเด้อมื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดรั้วให้ค่ะ ทำรั้วกั้น กั้นคอนกรีตขึ้นมาเทใส่กระเบื้องจักหกก้อนตามระดับเนาะ ก็สิใส่ลวดหนามหมากจับจักสองสามเส้น ค่ะ กันไก่ ค่ะเบิ่ง ต้นยางนาก็มี ตัวหนอนกินจอกแหลมๆนี่ เพิ่นว่าเอายาสูบ ยาสูบ ผสมเหล้าผสมไซซู บัดนี้มันก็ไปผสมน้ำเนาะ ผสมน้ำมันก็เลยบ่ตาย ฉีดแต่มันก็อาจสิตายก็บ่รู้ ผสมน้ำ ห้าลิตรประมาณนี้แหละ ต่อน้ำยาหนึ่งขวด หนึ่งขวด นี่ยังบ่คันสิฉีดยานั่นย้านเชื้อเห็ดมันตายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เชื้อเห็ดเอามาลง สองปีแล้วเด้นี่ปลูกตั้งแต่ นี่ปีปีหกเดือนทั้งนี่ ทั้งนั้นก็ปีหกเดือนแต่ใหญ่แล้ว ตัวนี้ยังบ่ใหญ่ ขนาดต้นแข็งแรงกว่าเด้นี่ ทั้งนี้ต้นใหญ่แข็งแรงเอามาปลูก ถามมึงดูมีเป็นดอกเป็นดอกอยู่ จอกแหลมแหลม มึงดูล่ะ เอาฉีดยากะย้านเชื้อเห็ด บ่ยังเนาะ แต่แม่นมาเจาะของคน ค่ะ สิเป็นตาใหญ่เป็นตารอด อีกปีหนึ่งก็ รอด ตายดอกเนาะ หน้าแล้งก็รดน้ำไว้ ค่ะท่านผู้ชมไปเอา พามาเอาทั้งเลขลาวเลขไทย คลิปนี้ขอรัฐบาลไทยก่อน มื้ออื่นลาวพัฒนาออก โอ้ไก่มาเคลียร์ อืม ค่ะ สร้างไปหาหยังให้แล้ว เฮ็ดคลองใส่ไก่ก็น้ำบกค่ะ ดินพัง เฮ็ดไว้ท่าอั่น เอาน้ำรดต้นยางซื่อๆเนาะ ทางนี้งามนี่ ทั้งที่ต้นน่ะใหม่ใหม่บ่แข็งแรงเท่าเอามาก่อน ก็ยังงามกว่าเนาะค่ะ ดินฝั่งนี้มันงาม เอารัฐบาลไทยกับช่างคม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมจัดโปรลดราคานะเดือนนี้ อยู่ค่ะณตอนนี้อยู่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยบาท ครีมสำหรับครีมเนาะ อ่ะ
ไทย
เดี๋ยวเอาไทยก่อนเดี๋ยวล่าสิถ่ายภาพนิ่งสิไปนั่งเว้าเอา
แต่ว่า
โอ้ย
เลขหมูแม่นกว่า
ฮะ
เลขหมูครับ
เลขเพื่อนเอ้างวดว่าหันเลขเพื่อนให้ตัวใดฮะ
เจ็ดเม็ดเดียวนี่ครับ
บ่
อ่า
โอ
จับเพิ่นก็จับให้เจ็ดเก้านี่
้ บ่เกียบเกือบเนาะเจ็ดเก้า
ครับแต้มเดียวงวดนี้เพิ่นก็ให้
มาเบิด
เพิ่นให้มาเก้า
มาเบิดทั้งเจ็ดทั้งเก้า
เพิ่นให้มาเก้าเม็ดเดียวนี่นี่เพื่อนนี่
บ่เก้าเม็ดเดียว
แต่ว่าผมเขียนตัวหน่อยเพราะว่าเพิ่นเอาไว้ถ้าลง
อ่ะนี่ค่ะ
ช่องเพิ่น
มาเบิดทั้งอันเจ็ดทั้งเก้าเดี๋ยวเราหันเนาะ
ครับผมตัวเพิ่นเน้นซ้ำได้เจ็ดเก้านะ
เจ็ดแปด บ่
ครับผม
อันนี้ก็เก้ากับสี่เก้ากับหก
บ่ครับนี่เพิ่นให้เก้ามาเม็ดเดียวเพิ่นจับคู่ให้เก้าสี่กับเก้าหก
อ๋อ ก็นั่นละ
ครับ
เก้าสี่กับเก้าหก
ครับผม แต่ของเพิ่นนี่บ่หลุดงวดเดียวในในในปีนี้
บ่
ครับ
ถูกทุกงวดตัวเดียวนี่เก้านี่
ครับแต่
บนหรือล่างฮะวัง
มันก็มาบุญมาล่างเพิ่นเอาบุญล่างเด้
วัง วังหนึ่งเข้าไปข้างบนข้างล่างเนาะเจ็ดเก้าเนาะ
ครับผม
แปดเจ็ดข้างล่างแล้วก็
ครับ
เก้าหกเอ้ยเก้าแปด
ครับเก้าแปด
เออ ก็มาทั้งบนทั้งล่างนี่
ครับ
วันนี้ก็
ผมยอมรับอยู่นี่เลขวิ่งเพิ่นแม่นนี่ดี
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะเอา
ครับผม
แนมไว้จำไว้ค่ะท่านผู้ชมเก้าสิเป็นเก้าหยัง
ครับ เก้าเม็ดเดียวเพิ่นให้มาอันนี้
สิว่าเป็นเก้าหกบ่
กะเพิ่นให้มาเก้าหกเพิ่นเด้
เนาะ
กับเก้าสี่
ตรงกับล็อกแยกกองไหม
อ่า
ล็อกแยกกองกับเก้ามันเก้าหกที่ตรงกัน
อันนี้ของพ่อสร้างเนาะครับนี่
อันนี้สร้างคมค่ะสร้างคม
ครับผม
อันนี้ช่างคมแปดกับเก้าเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
เก้าห้า
ชอบไปที่เก้า
แปด ชอบที่เก้าติ
ครับผม อัน
แปดสองแปดสามแปดห้า
ครับผม
ไม่สิว่าแปดสามบ่เก้าสองเก้าแปดมาสองตัวมันได้แปดเก้าแปด
แปด <laughs>
แปดสิว่าเหลืออยู่บ่
อ่า
แปดสองแปดสามแปดห้าเก้าสองเก้าสามเก้าห้า
ครับผม
ห้าเก้าสองศูนย์เก้าห้าเก้าห้างวดก่อนมักมัก
กติติดเลขกันอยู่นี่สี่คู่ครับ เก้าสอง เก้าสาม แปดห้า เก้าห้า
เก้าสอง
ครับผม เก้าสองกับมืออีหยังเพิ่นเนี่ย
เก้าสามเก้าห้า
โอ้รถรถ
เก้าสองอันเลขพระราชินี
ครับผม
วังหันบ่มีขายเลขรถเคลื่อนศพเคลื่อนนั่นนั่น
รถ ครับผมเก้าสามต้องมีผู้ติดตามต่อ
แม่น
อ่า แปดห้ากะ
เก้าสาม
กันตลอดปี เก้าห้ากะกันตลอดปี
เลขใกล้ปีใหม่มันจะออกแต่สูงสูงเด้
ครับผม
อืมแปดเก้ามาออกก่อนอันท่านว่าปกติมันจะออกเดือนธันวา
อ๋อ
นะ
ตามสถิติ
แม่นวันนี้ยังแปดกับเก้าเก้าเด่นค่ะท่านผู้ชมเอาไปเสียวแปดเด่นเจ้าเจ๊แดงเขาเอาแปดเด่นค่ะวันนี้นะ
ครับผม
มุ่งไปที่แปดสามเด้อเจ๊แดงนี่อ่า
อืม
<laughs> โชคดีรวยๆไปกับของช่างคมแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม เอาใบน้อยนี่ละ แปดสองแปดสามแปดห้าเก้าสองเก้าสาม เก้าห้า ใจละเล่าว่าบ่มีละ
ครับนี่แล้ว บางหนึ่งกับมาแต่เลขวิ่ง ให้เน้นเจ็ด
เดี๋ยวมื้ออื่นไปลงอีก แปดกับเก้าคือกันเนาะ
ครับผม
ติดแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมมื้ออื่นเดี๋ยวลงอีกใน ไอ้หวยลาวร่วมกับปรารถนาพารวยแอดกาแฟดำ ลงร่วมสุดไปเลย วันนี้ก็แปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ แปดแปดเก้าเก้าห้าเก้าสอง แปดเก้าสอง ต่างกันก็ มาตัวเดียวกับรัฐบาลเนาะ ต่างกันที่แปดห้ากับเก้าห้าอันนี้เป็นแปดสี่กับเก้าสี่
ครับผม ครับผม
อ่า
ผมคำนวณเนี่ยไปรัฐบาลไทยเลยเลขวิ่ง คำนวณวันศุกร์
อืม แม่นเลขเลขเล่ามือวันศุกร์เนาะ
ครับผม
ไปรัฐบาลไทย วันนี้ก็ เทิงรัฐบาลไทยนำละมั้งนี่แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามนี่
เนี่ย
ซื้อได้เลยเนาะ เอาเฮงๆรวยๆไปนำกัน เส้นเสียยาบ่อยู่ไปตึกปลาไปสิสั่งเขาเจ้าสั่งปลาเพิ่นลงคลิปเมื่อวานนี่ประหัด
ครับผม อืม
สั่งปลา เพิ่นว่านแหบ่เป็นเลยให้พ่อไปว่านให้ <laughs> โอ้ย
อ่ะคือว่า ช่องเพิ่นถูกแบน
แม่นเทิงสองช่อง
ครับเพิ่นมานี่ละมื้อเช้า
มือ บ่
ครับ
เพิ่นมาหยัง
จักเพิ่นมาเล่นนำนี่เพิ่นมาคุยข้าวนี่
อืม เพิ่นเตือนวันที่สี่ว่าเขายังจะเปิดให้อีกช่องแรกช่องช่องน้อยนะ
ครับ
พหัสคนเดิม พหัส Channel ปิดยาวสองอาทิตย์
อ๋อครับผม
สิเมียบ่
ครับฟันตอนนี้แล้วผมก็สิครับ
บ่ เมียกับเมียเอา
ครับ
พูดให้กินเดี๋ยวเอาไปกินน้ำ
ครับ
เดี๋ยวไว้รถให้
ครับ
เอาไปกินบ้านก็ได้
มื้ออื่นจังสิ มื้ออื่นจังสิมาไม่
อืม
ถ้ามันบ่มาผมเดี๋ยวแฟนผมมา
สิบ่มาเป็นหยังสิบ่มา <laughs> รับงานแล้วบ่มาสิทิ้งไปจั่งใด
ว้าย บ่ถิผมบ่ถิงอยู่แล้ว
บ่เขานะ
โอ้ยบ่มาเฮ็ดผมเฮ็ดเอาเองผู้เดียวล่ะผม
เพิ่นน่ะ เนาะ
ยังมัก
เนาะ สบายตัวได้หลายเฮ็ดกับแฟนก็มาหิ้วปูนซื้อเนาะ
<laughs> เนี่ย ครับ
แล้วล่ะเด้บัดนี้งานหนักอะ
โอ้ย
บ่มาเฮ็ดเอาก็
ว้าย
ว้ายเสียเปรียบแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ถึงงานสิแล้วบ่แรงแล้วเนี่ยสิหยังยาก
แต่เดี๋ยวผมว่าสิมาเฮ็ดเอากับแฟนผมสองคนอยู่ดิ
บ่
แต่มันบ่มานะ
เอ้ยคันบ่มาก็หวานกล่อมแล้วเนาะ เอา
ไปไสก็บ่บอกนะ
วันอาทิตย์
ว่าไปเอาเงินเด้อก่อนเด้อว่าซั่นสิมามิทีวี
วันอาทิตย์ จะสิเมียก็เมียโลดได้ก็
ครับครับ
อันนั้นล็อกไว้ก็ได้
พอเชียนมันว่าถ้าข่อยมาก็ได้จังเมียว่าซั่นเออ
โอ้ยยังยามใดตึกป่าอยู่เนาะ
อ่า
กับเมียกับเมียก่อนเพิ่นโลดเมียก่อนเซียนไชยา
ครับ โอ้แต่ปลาปลาไหลายอีหลีเด้เห็นเห็นในคลิปเพิ่น
แม่น เขาสั่ง
ครับ
ลงเขาจอง
อืม
โลละแปดสิบบาทหนึ่งปลามันเนาะ
อืมโอ้เขาสิอยู่ตัว
ปลา ปลามันแซ่บก็บ่มันหลายคือปลาเขาเลี้ยงดอก
อืม
ก็คือปลานาเราอยู่มันแต่ว่ามันแซ่บ
ครับ เอาบางหนึ่งก็ได้ยินข่าวว่าถือเลข
ถูกอยู่เจ็ดหมื่น
โอ
ถูกทั้งล่างทั้งบนพุ่นเดะ
้ อ่า
แต่ว่าบ่ได้กำไรหลาย
แต่ว่าเซียนไชยาผมบอกว่าให้ลงล่างก็บ่ลง โอ้
โอ้ย
ยถือเลขถือแต่บ่ได้เงิน
เนาะ ถือคู่งวดเลขเพิ่นนั่นน่ะบ่ได้เงิน
ครับ คุยกับผมอยู่นี่แล้ว
อืม
มื้อนั้นมันว่า บุญเป็นบุญล่างเป็นล่างผมมาเอาลงล่างเนี้ยจะเคืองพอได้ทุนขึ้นบ่บ่
เออ คนโง่ก็คือคนโง่ล่ะ
เถียงกับผมอยู่นี่แหละ
คนโง่ก็คือคนโง่อยู่วันยังค่ำล่ะ
ครับข่อยมั่นใจว่าท่านเออเจ้าทะเบิงแล้วหรอกครับ
เป็นสิบเป็นซาวปีเป็น
ครับ
สี่สิบห้าสิบปีแต่เราเฮ็ดสูตรมานี่ถูกน่ะ
ครับ
ถูกจั่งซี้ตลอดเดะสามตัวก็เคยถูกเดะสามตัวตรงเลาก็เคยถูกสามตัวโต๊ดเลาก็เคยถูก
สามตัวซ้ำบอกผมมื้อนั้นแปดแปดเก้าเพิ่นว่า
อืม เออ
มื้อเสียวเด้อสร้างว่าซั่น
แม่น เออ
ครับเพิ่นออกบาดนี้ไปฮอดเฮียนลืมเพิ่นละบาดนี้ฮือ
อันเพิ่นถูกสามตัวตรงสองเที่ยแล้วเดะ
ครับ
เพิ่นได้เงินเฮ็ดอั่นรั้วกำแพงอ้อมเรือนเพิ่น
ครับ
ทางเดือนสกาวนั่นเพิ่นก็ถูกสามตัวนี่ล่ะสามตัวเพิ่นซื้อจั่งใดรู้บ่เพิ่นซื้อสองร้อยคูณห้าสิบหรือตรงเลยดิ
ครับ ครับ
แต่ทางเรานี่น่าสิซื้อร้อยคูณร้อยหรือว่าห้าสิบคูณสองร้อยเนาะ
ครับผม
เลานี่สองร้อยคูณห้าสิบแล้วโอ้ย
อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นคุยกับผมแล้วมื้อเช้าผมมักเพิ่นมักตรงอย่างเดียว
อืม เออ
บ่โตดเด้เพิ่นว่า
เออ
คุยกันแล้วมื้อเช้านี่เห็นแล้ว
คนบ่ฟังความคนมันนี่ก็
ผม
<laughs> โง่คือเก่า
ผมสิเอาไปจัดรัฐบาลโอ้ยจัดลอตเตอรี่อยู่นี่
ถูกคุงวดถูกล่างถูกบนไอ้ถือซื้อบนขึ้นล่างซื้อล่างขึ้นบน
อ่า ครับ
อยู่จั่งซี้เลขเลา
อืมงวดสิบหกเฮงจังตัวเราเว้าสู่ฟังฟันต้นไม้นำกันมื้อเช้า
คัน อืม แม่นได้ตลอด
สิบหกไปซื้อกันบนว่าซั่น
เออ
เออมันออกลางช้างว่าซั่น
อืม
อ้าวเจ้าก็บ่คูณอีกบ่ว่าซั่น
เลารู้จั่งซั้นนี่แต่เลาเลาทิฐิของเลาจั่งใด
เออ ครับผม
อืมเอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามเซียนไชยาให้ต่อเด้อค่ะเด้อ
<laughs>